ไม้ทำอะไรเนี่ย
จะทำฝาครอบเนี่ย ฝาน้ำมัน เห็นของเจ๊มาหนูอยากทำอ่ะ
ทำเองเลยไง
มันไม่มีใครทำให้หนูเลย ไปทำหนูจะทำให้สวยกว่าเจ๊เลยแล้วแบบอึ้งเลยอ่ะ
ทำเองด้วย
ทำเองดิ ไปแล้วไปทำดีกว่า
นี่เหล็กนะ
แกว่งเปล่า
แ
ใช้ออโต้
เรื่อง
เจาะเพื่อ
ต้องถามไม่ต้องถามไม่ต้องไม่ตอบแล้ว
ไอ้อย่างว่า
เจาะเพื่อให้มันเป็นรู
เออไม่ชอบ เหมือนไม่ค่อยเงาเลยนะแต่กดไลค์คงไม่เห็นแล้วล่ะ นี่กัดไลค์นะคะ กัดไลค์
จับให้ตึงๆมือ
อันนี้จะมาเจาะรูแล้วก็คว้านรูในนะคะ อันนี้เราจะมาควานรูในให้ได้57นะ จะเกินหรือเปล่า หมุนทางไหนวะน่าลืม โอ้ยังไม่ถึงเลย เย็ด อุ้ยทำไมมันเกินกันนะ
แล้วป่าลองใส่ดิ บัว
ติดหน่อยนึง
เราต้องต่อเข้าไปอย่างนั้นเนี่ยเราไปตัด
อันนี้ก็เอาไปตัดนะคะจะเป็นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาปาดหน้าให้ได้ขนาดแล้วก็เอาไปกัดเครื่องCNC กันค่ะ เกินอีก อะไร
1599
15.99ก็ประมาณ16ไป ก็นะคนมันเก่งแต่ยังไม่ได้เก็บผิวเลย <laughs> จริงๆพี่แบงค์เขาบอกให้เอา15แต่หนูจะประมาณ15เกือบ16ประมาณ15ครึ่งเลย วันนี้เม็ดกึ่งเงานะคะ จะไปอวดเจ๊ รอก่อน ไปอวดเจ๊ ต่อไปก็ลบคม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู นี่เงา
ป๊อกมาก
วิบวับมากเห็นหน้าเลยอ่ะ
เออจริง
นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เด็กกระโปรงทำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะไปอวดสีแล้วก็จะออกแบบจะเอาเป็นกัดลายนะคะ
เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว รอกัดเนี่ยเสร็จแล้ว <laughs> นี่ ไง น่ารักเหมือนคนเลย <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวก็จะไปกัดกันกัดปลายตรงๆ ไปกันโลด นี่จะเริ่มกัดแล้วนะคะ กดเลยนะ กดนี้ อันนี้นี่นี่นี่เลย
อย่ามั่วดิ
อันนี้กัดลายเสร็จแล้วนะคะ เห็นนะ จะลองใส่ดู
ฮะฝาของรถอะไร
รถกระบะ ไม่ลงอ่ะ อย่าบอกแล้วต้องใช้เครื่องอัดอ่ะ
มีสองอย่าง จะลงเท่ากับไม่เท่านี่เนี่ย ว้าว จะดีอยู่แล้วเชียวมาพังตอนท้าย
ได้แล้ว
มันก็ไม่เปื้อนเนี่ย ไม่เปื้อนหรอก ลองมาใส่ดิ
เนี่ยโอ้โหรถคนขี่มันก็เต็มถังงี้แหละน้ำมันน่ะ
พอดีเลยฉันเขียวแห้ง ได้ปะลองปิดเบาะดิติดปะ
มันจะไม่ติดหรอ
ได้อยู่
ปึ๊บโคตรเท่อะ เฮ้ยแต่ไงเห็นชัดนะไม่เงาเลยใช่ เงาปะ
ไม่ค่อยเห็น
แต่ฝั่งหนูว่าเห็นชัดแบบไม่เงาเลย
ถ้าทำสีมันจะเห็นชัดเลยอะ
แต่เอียง
เนี่ย
เหมือนจะ
แน่นมากอะ
มันก็เปิด ลองหันด้านนี้ หาให้มิดตี
เสร็จเรียบร้อยหนึ่งฝา
ฝาเดียวพอ
ใครใส่สองฝาแล้วบ้าเปล่า มันก็มีถังเดียว
เอาวันทำของวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
รถที่บ้านมีกี่คัน
คันเดียว เดี๋ยวยืมฝาถังพี่หน่อยนะผมจะทำวันอังคารของช่างอีกวันพุธ
ไม่ต้องไม่ต้อง